ครับเป็น อี พี ที่สามแล้วครับ สำหรับเซียนตาเปล่าเมื่อวานพาเที่ยว สนามหลวง ว่าด้วยหัวข้อของ วิชาพระเครื่องมาได้ยังไงเอาจบวันนี้แหละครับเอาจบคลิปนี้แหละครับสิบกว่านาทีนี้ พาเข้าสนามพระวัดมหาธาตุเข้าไปปุ๊บจะเจอรูปอ่าเป็นเป็น รูปปั้นอ่าเป็นรูปปั้นหรือเป็นอนุสาวรีย์เรียกยังไงดีครับของของวังหน้าก็มาถึงก็ยกมือไหว้เราเป็นเด็กยกมือไหว้ก็เข้าไปซ้ายขวา มีแต่แผงพระทั้งนั้นเลยครับยาวเข้าไปเลยแล้วก็ไปรวมกันนะครับไปรวมกันเป็นรูปวงกลมล้อมรอบ ทาง อยู่เป็นที่ก็ไม่กว้างมากมากนักตรงนั้นนะครับไม่ไม่กว้างมากนักก็เข้าไปดูกันแล้วมีต้นโพใหญ่อยู่หลัง อนุสาวรีย์นี้นะครับหรือว่าเป็นเป็นรูปปั้นนี่แหละครับของวังหน้าเนี่ยของรูปวังหน้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ เข้าไปดู พระเครื่องสารพัดสารเพการเรียนรู้ที่นั่น มันมันหลากหลาย คนโต ตอนนั้นเราเป็นเด็กเราเรียกคนโตคนโตเขาก็จะ หยิบหยิบเลือก คนรุ่นเก่าที่เคยดูที่ที่ผมเคยดูโดยเคยสอนหยิบพระจับพระ ส่องพระ อะไรพวกนี้นะครับ ดูด้วยตาเปล่าดูกับแสงพลิกกลิ่นดม น้ำหนักความกว้างความยาวนะมันมันมันเป็นโดยธรรมชาติไปโดยในตัว ก็เดินไปเรื่อยเปื่อยไปถึงข้างหลังก็ไปจรดตรงทางที่จะเลี้ยวขวา ทะลุออกช่อง มหาจุฬาที่ตึกที่ที่เขาเปิดด้านล่างไว้ให้แบบเดินเข้าเดินออกนะครับแค่นั้นแหละ ในสนามมีอยู่แค่นั้น แล้วถามว่าเป็นได้ไงลุงชัยก็ไปเรียนอยู่ตั้งสองปี สองปีหรือหรือสามปีผมจำไม่ได้ไม่ไม่ไม่เกินสามไม่สองสองปีประมาณสองปีนะครับปีกว่าสองปีหลวงพี่ไปเป็นพระธรรมทูตพอดีผมก็เลยได้โอกาสเกพอดีโกงพอดี บอกแม่ไม่มีใครดูแล้วล่ะออกเถอะไม่ต้องเรียนหรอก ออกมาก็ มายังติดยังวิชาก็ยังติดตัวอยู่เสาร์อาทิตย์วันหยุดที่เขาจัดตลาดนัดที่สนามหลวงสมัยก่อนนะครับที่รู้ว่าที่บอกบอกว่าทำไมมีสนามหลวงที่เดียวก็เรารู้จักที่เดียวเลยครับสมัยก่อน ถ้าจะไปท่าพระจันทร์ก็ต้องไป ท่าพระจันทร์ตอนนั้นยังไม่มีวัดลาดยังไม่มี ตอนหลังก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก็ชื่อตอนนี้ตอนนี้จะอยู่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเพราะอายุต่างคนต่างเยอะละ เป็นมือมือแต่งมือแต่งพระ อันดับต้นๆเลย อันดับต้นๆเลย ก็ คุ้นกันแต่ผมเล่นพระไม่ได้จริงไม่ได้จังนะไอจะเอาไปห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านผมไม่เคยเจอ ผมเล่นแบบพื้นๆแบบง่ายๆอะไรที่ง่ายๆมามาคุยมาเล่นกับผมครับลุงชัยมาเล่นกับลุงชัยได้จะเรียกพี่เรียกน้องเรียกอะไรได้หมดถ้าแก่กับผมเรียกตามอาวุโสเลยครับนะง่ายๆไม่ยากอะไรที่มันยากอย่าไปอย่าอย่าอย่าเข้าไปยุ่งกับมัน บางทีผมเข้าไปดูในในมันก็อดไม่ได้นะที่เข้าไปดูในที่เขาขายขายกัน เยอะ วางตัวเยอะ เพิ่งเจอเมื่อกี้ก่อนจะอัดคลิปนี่ก็เยอะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ก่อนผมไม่ไม่ต้องของผมไม่ต้องนะครับอยากเป็นเพื่อนกับผมอยากเป็นเพื่อนทางไลน์กับผม add เบอร์ผมลงไปเลย add เบอร์ผมลงไปเลย ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก ผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะผมไม่ได้เป็นหนี้คุณ พระก็ไม่ได้รับประกันของคุณจะซื้อนาฬิกาผมหรือจะซื้อของเก่าเก็บผมจะซื้อจากเก่าซื้ออะไรก็แล้วแต่ ไม่รับประกันคุณก็มีตาผมก็มีตาคุณมีกล้องผมก็มีกล้องนะครับ การดูพระการเป็นเซียนพระ การเป็นคนซื้อของเก่า เชิงแต่ละคนไม่เหมือนกันเหลี่ยมเชิงไม่เหมือนกันเพราะนั้นเรื่องที่มาของวิชาพระเครื่อง รู้แล้ว รู้แล้วว่ามาอย่างไง ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็ก เมื่อก่อนสมัยก่อนไม่มีวิชาแบบนี้คือไม่มีแหล่งวิชาแบบนี้ทุกวันนี้คุณต้องการดูหลวงพ่อสดคุณกดเข้าไปเลยหลวงพ่อสด ขึ้นมาเลยประวัติ ปั๊บบนหน้าจอคนที่รู้มากที่สุดกว่าคุณคุณรู้ไหมว่าใคร อากู กูเกิลเนี่ยครับ <laughs> มันรู้หมดเลยครับอ่า มัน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 จะรู้เรื่องทุกเรื่องเลยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ <laughs> ไม่มั่นใจนะแต่มันรู้เยอะเหลือเกินนะมันรู้มากเหลือเกินฉะนั้นก็เวลาพระเครื่อง สมัยก่อนจะรู้กันถ้าไม่ไม่รักไม่สนิทสนมไม่คุ้นไม่มักคุ้นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าคุ้นเคยกันไม่มีทางรู้เลย เขาไม่บอกเขาไม่สอนเขาดูพระผมเคยเจอนะเซียนรุ่นเก่าเอ่ยชื่อรู้เลยอ่าดูพระมือเปล่าเลยครับดูพระตาเปล่าเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงขวาเอียงซ้ายจับคว่ำหน้าอ่าคว่ำหน้า จะดูปุ๊บเอียงหน้ากระดกหน้ากระดกหลังเท่าไหร่ แปดบาทแปดบาทก็คือแปดร้อย นะครับแพงมากนะครับสมัยนั้น เพราะค่าแรงไม่ใช่น้อยๆสมมุติทุกวันนี้เนี่ย เท่าไหร่ครับ พระพวกสมัยก่อนใครเล่นพระเขาดูแคลนว่าไม่มีปัญญาไปหากิน มาขายพระกัน ผมคนหนึ่งแหละที่ต้องถูกห้ามไม่ให้ให้เข้าเส้นทางนี้ตั้งแต่พอเริ่มโตนะพอเริ่มโตแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเส้นทางนี้ก็ คนใกล้ตัวนะครับผู้ใหญ่ใกล้ตัวนี่นะครับ อ่าป๋อป๋าเนี่ยครับบอกแกจะทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรออ่าผมก็เลยเลิกตอนนั้นผมอยู่มศมศหนึ่งแล้วครับไปไปได้ดีแล้วล่ะเริ่มไปได้ดีแล้วล่ะเริ่มพอจะมีเงินเก็บกับเขาบ้างละ ก็ต้องเลิกแล้วก็เลิกไป เลิกไปสักยี่สิบเกือบ สิบปียี่สิบปีเห็นจะได้มาคราวนี้อีกแล้วครับเลิกไปแล้วสิบปีกลับไปอีกแล้ว นะครับถ้าถามว่ามันได้ดีอะไรไหม ก็ในเมื่อคุณเอาความชอบมาเป็นอาชีพมันจะดีไหมล่ะครับ นั่งอยู่บ้านคุณโพสต์ขายพระอะไรก็ไม่รู้อ่าผมไม่ได้ว่าใครนะพระอะไรก็ไม่รู้พระไม่รู้ที่สมัยก่อนเขาใช้คำว่าพระไม่รู้ที่คนที่คนที่ค่อนข้างจะมีใจดีหน่อยก็จะบอกว่าพระนี่ไม่รู้ที่นะ อ่าเปียกลุงซื้อแบบ ซื้อไว้ดู เท่าไหร่ ลุงให้ผมเท่าไหร่ผมเอามาเอามาสามบาทเอามาเจ็ดบาท ลุงให้บอกห้าบาทบอกโว้ยลุงไม่ได้หรอก ผมมาตั้งสิบแล้วจริงๆผมมาเจ็ด นะผมมาสิบบาทแล้วขอห้าบาทแล้วกันก็เป็นสิบห้าบาทเฮ้ยสิบสองบาทก็พออ่ะสิบสองบาทก็เอาตังค์มาวะ ใช่ไหมจะไม่ได้พูดแบบนี้นะก็จะบอกเอาเอาตังค์มาลุงอ่ะเอาตังค์มานะจบ ใช่ไหมน่าน่าเชิงเซียนมันมันสอนกันมาโดยโดยโดยธรรมชาติของมัน เวลาลุงจะขายเหมือนกันร้อยห้าสิบ ล้วงกระเป๋าก่อนเลย ลุงเหลืออยู่เจ็ดสิบบาท เฮ้ยไม่ได้หรอกเจ็ดสิบบาท ก็ไม่ได้บอกลุงว่าจะให้นี่นะ ขอดูเฉยๆไม่ได้เลย เออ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 ได้ยังไงล่ะผมมีเจ็ดสิบบาทแล้วผมจะไปกินอะไรล่ะลุงเอาไปห้าสิบไปเดี๋ยว คราวหน้าค่อยว่ากันถ้าผมมีกำไรเยอะเดี๋ยวผมมา ไม่ต่อก็ได้คราวหน้า เออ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 ก็ได้แล้วห้าสิบบาทจากร้อยห้าสิบก็เหลือห้าสิบเห็นไหมครับมันสอนกันโดยโดยอาชีพโดยวิธีการไม่มีโรงเรียนไหนที่เปิดสอน ขายพระเครื่องมีไหม ไม่มี มีแต่เชิงนะครับการเรียกว่าอาจารย์เนี่ยผมไม่เคยได้ยินสมัยก่อนก็มีมีแต่เรียกว่าลุงป้าน้าอา คุณลุงอย่างนั้นคุณอาอย่างนี้คุณอาอย่างนั้นคุณอาครับพูดหวานหน่อยถูหูหน่อยอาเจ๊กอ่า แปะอ่าพูดแต่พวกนี้ดุนะอย่างอาเขยผมเนี่ย อาเจ๊กผมเนี่ยโอ้โหดุจังเลยอ่าเก็บผมเสียของไปปีนั้นปีสองพันห้าร้อยสิบ สิบเจ็ดมั้งสิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ ผมเสียไปประมาณสิบกว่าองค์ เพื่อให้ได้เงินไม่ถึงได้ได้มาพันเดียวเองมั้งจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิด เป็นอาเขยผมนะ แกเอาพระผมไปหมดเลยเอาเอาพระเจ้าคุณนออย่างเดียวเลย ตอนนั้นผมจะสึกละผมจะเตรียมตัวเข้ารับราชการ จะไปไปจะเตรียมตัวเข้ารับราชการก็สึกพอสึกออกมาก็เจอ ไม่มีตังค์มีแต่มันน้อยแต่ความที่อยากลองวิชาก็เลยบอกว่าอาเจ๊กเนี่ยผมมีของอยู่ชุดหนึ่งเอาไหมสนใจไหมสนใจเขาก็เอาหมดเลยเจ้าคุณนอเกลี้ยงไม่มีเหลือ ประมาณเจ็ดถึงสิบ น่าประมาณสักเจ็ดถึงสิบเอ็ดองค์ที่หมดไปเท่านั้นแล้วผมก็ไป ไปสอบสอบวิชากับแกพระแกเยอะ ไปสอบวิชาสอบยังไง เอาข้าวไปให้ เป็นถังนะ สมัยเงินเงินเดือนผมแค่เท่าไหร่เอ๊ะแปดร้อยห้าสิบอ่ะผมก็เอาข้าวเป็นถังไปให้ซื้อเป็นถังไปให้สั่งแถวๆนั้นแหละเขาอยู่นู่นท่าข้าม ทางสายสองท่าข้าม ผมก็ไปผมอยู่เกียรติกายนะตอนนั้นแล้วแล้วก็ไปไปลองวิชา ไปขอเฮ้ย มึงมานี่สิ เขาพูดแบบคนจีนนะ มึงมานี่เอามึงเลือกเอา เปิดหมดเลยครับวันนั้นแพรหมดเลยเปิดไส้ออกมาเลย เลือกเอาเลือกตาเปล่านะครับไม่ใช่เลือกใส่กล้อง ผมก็มอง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 ทั้งหมดผมหยิบหนึ่งสองสามวางปั๊บโอ้เขาเรียกเลยเขาเรียกเมียเขาเลยนะเป็นอาผมนะฮะเป็นอาผมน้องพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมานี่ที่มึงดูหลานมึงที่เนี่ยนะมึงหยิบหัวใจกูเลยเว้ยเขาว่านะ ไม่รู้เขาเขาหลอกเราบอกเขาไม่รู้ <laughs> นะอ่าแล้วผมก็ได้มา พระองค์นั้นผมจำไม่ได้ว่าผมขายกินไปหรือยัง <laughs> มัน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 นานมากแต่ว่าคิดว่ายังอยู่คิดว่ายังอยู่นะครับเพราะว่าเป็นองค์ครูของผมเลย อ่าเป็นองค์ครูของผมเลยอ่าองค์นั้นองค์นั้นที่เขาให้ผมเนี่ยเนื่องจากว่าพระเนี่ย เวลาไปเรียบกรอบทองเขาจะใส่ เขาจะใส่อ่าอะไรอะ เทียน อ่าเขาจะเขาจะเป่าเทียนลงไปให้มัน ท่วมเลยเสร็จแล้วก็พอดีปุ๊บพอมันแห้งเสร็จเขาถึงจะใส่กรอบเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละครับคืออุดรอยรั่วอุดรอยให้ที่มันบุ๋มที่มันไม่เสมอกันให้มันเสมอกันนั่นนั่นแหละเราก็ไม่รู้อ่ะนะเขาก็ไม่รู้หรือยังไงเขาทดสอบผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไป อังอังอ่าไปไปไปตากแดดมันก็ละลายหมดเลยครับ เข้าเนื้อเสียเสียใจไงผมก็เลยได้โอกาสได้มา สามชิ้นแต่ว่าชิ้นนั้นอ่ะที่เตะเตะใจผมอยู่ติดใจอยู่ที่ที่มากที่สุดคือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นั่นนะ นั่นคือการลองวิชาครั้งแรกที่ที่ยังหลังจากที่กลับมาจากเข้ามาจากพระเครื่องอีกครั้งแล้วทีนี้ก็เริ่มตะแตะตักแตกไปเรื่อยเปื่อยนะครับว่าขายไปนู่นบ้างนี่บ้างแล้วขายขายใหญ่ขายโตไหมไม่หรอกครับ ขายพอชาวบ้านเขาเล่นกันนะครับสนุกสมัยก่อนเล่นพระสนุกนะครับถามว่าเคี่ยวไหมก็เคี่ยวน้อยกว่าปัจจุบันนี้ครับ แล้วดูพระดูกระแดดเนี่ย เหลือเหลือสักกี่คนครับเหลือสักกี่คน ดูกระแดดไม่ต้องส่องกล้องนะครับผมซื้อพระผมซื้อถูกผมไม่ได้ส่องกล้องผมมองซ้ายมองขวาอ่ามองแล้วอ่ะพลิกไปพลิกมา เท่าไหร่ เปิดไว้เท่าไหร่ พี่ เท่านี้อ่าผมก็ไม่สนใจเขาวางนี่คือเชิงเซียนเชิงหนึ่งคุณดูใน YouTube บ่อยๆหรือคุณเป็นผู้ปฏิบัติอยู่แล้วคุณก็รู้ว่าควรจะทำยังไง อะไรที่สนใจไม่ค่อยมองอะไรที่สนใจไม่ค่อยหยิบ แต่ว่าผมไม่มีกล้องเขายื่นกล้องให้ผมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมก็ใช้วิชานี้แหละ เซียนตาเปล่านี่แหละครับถ้าไม่มีแสงตาบอดเขาห้ามกันว่าเขาคุยกันนะสมัยก่อนรุ่นรุ่นเดอะๆนะเขาคุยกันให้ฟังว่า ซื้อพระ ตอนมืดๆซื้อไม่ได้ต้องแสงต้องพอ ลมแรงก็ซื้อไม่ได้เพราะอะไรเวลาเขาเขาเขาส่องเขาเข้าคนที่จะดูพระเนี่ย จะดูพระจริงๆจังๆเนี่ยเขาต้องดูเข้ารูปเข้าทรงก่อนนะ อยู่แผงไหนก็แล้วแต่เขาดูก่อนรูปรูปประพันธ์สันฐานได้ไหม อ่าได้แล้ว อ่าได้หยิบอ่าหยิบมาเสร็จแล้วถามว่าเปิดแผงไหมเนี่ยองค์เนี้ยเปิดแผงไหมเขายังไม่ได้ทำอะไรนะอ่าชี้ก่อนเสร็จแล้วก็บอกอ๋อเพราะเท่านี้ครับอ่าเขาหยิบมาก่อนแล้วก็มาพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปอ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่าเท่านี้ ไม่ลดเหรอ ลุงเอาเท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่พี่ได้เท่าไหร่อ่าแล้วเขาก็เฉย เขาก็อ่ะแน่ใจพอเขาพลิกได้เหลี่ยมปั๊บจากสิบห้าหรือสิบถ้าสิบอาจจะเหลือสี่ถ้าสิบห้าอาจจะเหลือหก <laughs> จริงไหม <laughs> นี่แหละ เชิงเซียน ขึ้นแล้วจบแล้ว นะครับว่าที่มาของวิชา พระเครื่อง คลิปต่อไปเซียนจะกินเซียนแล้วครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า